มันเกินห้าร้อยแล้ว เพราะมันมีร้อยยี่สิบห้ากับสามร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมใช่
มีสองสองสัดส่วนก็ร้อยยี่สิบห้าเขตก็สามร้อย
ครับ
เจ็ดสิบห้าเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ประชาชนก็คิดดูก็แล้วกันว่าเราตัดสินใจอย่างไรเพราะว่าการเพ้อฝันของนักการเมืองที่จะไปทำนโยบายอะไรทั้งหลายนะครับบางครั้งอยู่ในตัวกระดาษอยู่ในตัวซึ่งปฏิบัติได้ยากแล้วก็ยังไม่รู้เอาเงินตรงไหนมานะครับที่อยู่ก็ที่ทำอยู่สายสองสายอย่างรถไฟเนี่ยไม่ทราบว่าจะดำเนินการไปได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ผมเองก็นำเสนอว่าขอประชาชนได้ตัดสินใจนะครับว่าพรรคการเมืองทั้งหลายที่ส่งกันมาเนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยกันนอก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 รอบหน่อยเราบอกว่ามีอยู่แค่สองพรรคขณะนี้ที่จริงพรรคอื่นพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยเขาก็อาจจะมีนโยบายดีๆแล้วก็มีความคิดดีๆแล้วตัวบุคคลก็อาจจะดีๆก็ฝากประชาชนได้ได้ดูไปด้วย
ครับ <laughs> ใช่ครับ ครับ
นะครับว่าในสัดส่วนของเขาก็ดีหรือในระบบเขตของเขาก็ดีเนี่ยก็ขอได้พิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับครับผมก็ช่วงนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนครับ
ครับขอบคุณครับ ก็เป็นอันว่า ท่านกำลังบอกว่า นโยบายของแต่ละคนที่เขียนมาน่ะเหมือนกับที่เราพูดกันทั่วไปนะท่านนะ
ครับ
สวยหรูจริงๆ และเป็นความจำเป็นซะด้วยที่ต้องทำอะไรให้มันสวยหรู ก็เหมือนเช่นเดียวกับแต่ว่าพูดของ พูดยังไงก็ได้ให้มันถูกเข้าไว้
ครับ
หรือทำอย่างไรก็ได้โกหกจะให้เรารู้
ครับ
ในแบบนั้นเลยนะครับเออท่านครับ วันนี้เนี่ยถ้าเรามองแคบๆลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับท่าน พลเรือเอกชัยครับ มันมีอยู่พรรคการเมืองเนี่ยทั้งหมดมีก็หลายพรรค แล้วก็ไม่ใช่มีแค่พรรคสองพรรคแม้กระทั่งของของอเมริกันอเมริกาเองเนี่ยมีเป็นสี่สิบพรรค
ครับ สี่สิบพรรคครับ
มันดังจริงๆอยู่สองพรรคสามพรรคเองใช่ไหมครับแต่วันนี้ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เทียบเขาว่าจะดังแค่สองพรรคสามพรรคมันมีชื่อเสียงอีกหลายพรรคและคนที่ก่อคนที่ทำความดีไว้ก็อยู่หลายพรรคคนที่ทำเวรทำกรรมกับประเทศชาติทานโทษนะ
ครับ
ทำเวรทำกรรมประชาชนประชาติก็เยอะอยู่หลายที่และคนก็รู้จัก แต่วันนี้ทำไมครับมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านพลเอกชัยครับท่านที่พรรคการเมืองมาบัญญัติตัวเองว่ามีแค่สองพรรคเท่านั้นที่จะสู้กัน
อืม
ปิดปิดกั้นประชาชนไปด้วยหรือปิดกั้นพรรคการเมืองไปไปด้วยครับอย่างเงี้ย
ปิดกั้น
อันนี้ผมว่าเข้าใจว่าเป็นนโยบายในเรื่องการตลาดของพรรคการเมืองนะครับเพราะว่าท่านจะสังเกตได้ว่านักการเมืองเนี่ยคุณสมบัติของนักการเมืองเนี่ยคือ
อ๋อครับ
ทำอย่างไรก็ได้คุณนักการเมืองไทยนะให้ตัวได้รับการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นการวิธีมันจะมีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งคือจูงใจให้ประชาชนมาเลือกเราด้วยวิธีการต่างๆอีกอย่างหนึ่งก็คือกีดกันคนที่หรือพรรคการเมืองที่มาแข่งขันให้มันเหลือน้อยที่สุดใช่ไหมทีนี้การตลาดเนี่ยมันก็ต้องทำเมื่อกี้เมื่อตอนแรกเราพูดถึงไอ้ด้านนโยบายด้านอะไรเพื่อจูงใจไปแล้วคราวนี้ก็อย่าให้มีคู่แข่งมากนะก็เลยพูดตีกันเลยว่าก็พรรคการเมืองก็มีสองพรรคเท่านั้นที่แข่งกันที่จะบริหารประเทศได้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็พรรคการเมืองอื่นๆก็จะถูก ทางสื่อเนี่ยนะหรือว่าทางการตลาดเนี่ย พูดทุกวันทุกวันจนกระทั่งประชาชนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะคงจะต้องเข้าไปเลือกแค่สองพรรคนี้เท่านั้นมั้ง ตอนนี้เรามาดูประเด็นว่าทำไม การเลือกพรรคสองพรรคเนี่ย มันถึงได้ถูกนำมาชูในในขณะนี้เพราะฉะนั้นท่านสังเกตดูว่าขณะนี้การแข่งขันในการต่อสู้ครั้งนี้ ผมว่าเป็นการต่อสู้ที่รุนแรงที่สุด แล้วก็แข่งขันกันรุนแรงที่สุดในในในช่วงชีวิตที่ผมเคยเห็น เพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้เดิมพันด้วยอนาคตของ อดีตนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่อนาคตของคุณอภิสิทธิ์อภิสิทธิ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วจะได้ไม่ได้ก็เป็นธรรมดาของประชาธิปไตย
ท่านพอจะพอจะแคบเราไปนิดได้ไหมครับว่าอดีตรัฐมนตรีคนนั้นคือใคร
ครับ ก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่า
อ๋อครับ
ว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยท่านได้ต่อสู้หลังจากที่ท่านได้
ครับ
หลุดจากวงโคจรไปนี่ท่านไม่ได้หยุดงานทางการเมืองท่านถูกศาลลงโทษก็ไม่หยุดท่านถูกอะไรทุกที่ทางท่านก็ยังต่อสู้ทางการเมืองการต่อสู้เนี่ยจับเป็นครั้งใหญ่ๆได้อยู่สองสามครั้งเนี่ย ครั้งที่หนึ่งเลยเนี่ย คือการต่อสู้ในเดือนเมษายนเมื่อเมื่อ ไม่ใช่ไม่ใช่เมษายนการต่อสู้เพื่อให้ได้พรรคการเมืองของท่านให้มาบริหารประเทศนะ
ครับ
ที่
สี่เก้า
ที่หลังจากยุทธสุรยุทธ์หลังจากสุรยุทธ์หมดอำนาจไปแล้วได้มีการเลือกตั้งหลังหลังจากที่ยึดอำนาจแล้ว
ครั้งแรกใช่ไหมฮะ ครับผมอ๋อ อ๋อฮะ
ท่านก็หวังว่าจะได้พรรคการเมืองที่มีชัยชนะสูงสุดแล้วก็จะได้มาแก้กฎหมายแก้นโยบายแก้อะไรต่างๆเพื่อให้ท่านหลุดพ้นจากวงโคจรกลับมาเป็นคนบริสุทธิ์แล้วก็มานำพรรคการเมืองได้ต่อไป
ครับ
ก็ปรากฏว่า นายกรัฐมนตรีที่ท่านตั้งมาที่เป็นนอมินีก็ไม่สามารถจะทำงานนี้ได้สำเร็จด้วยเหตุผลนานาประการนี่คือการพลาดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ตั้ง ท่านสมชายมาเป็น ก็หวังจะทำก็สถานการณ์มันก็ทำให้เกิดมีความรุนแรงจนกระทั่งต้องหลุดวงโคจรไปอีก มันก็ไม่สำเร็จเพราะนั้นท่านก็ยังกลับไม่ได้อีกสองครั้งแล้วพลาดไปค่าเสียหายหลายนะเพราะท่านต้องลงทุนเยอะในการที่เลือกตั้ง
ครับ
ครั้งที่สามก็คือเมื่อนายกอภิสิทธิ์ขึ้นมาทำงานแล้วก็หวังว่าจะต้องทำให้เด็กน้อยผู้นี้ ถอยออกไปจะได้หมดกำลังใจในการทำงานลาออกซะเพื่อจะได้มีการเลือกตั้งใหม่เพราะท่านเชื่อว่าของท่านต้องได้แน่ ก็ได้เกิดเหตุการณ์เมษาฮาวายเอ้เมษาเมษาทมิฬขึ้นมาก็คือมีการทำร้ายชาติอย่างรุนแรงมีการทำลายชื่อเสียงของชาติโดยยุติ ยุติการประชุม อาเซียนที่พัทยา
ที่พัทยา
ที่พัทยาอันนี้เสียหายมากนะเสียหายแก่ชาติเสียหายอภิสิทธิ์ก็คือมนุษย์คนหนึ่งเสียแล้วก็ก็ไปเดี๋ยวก็มีคนหนึ่งมาแทนแต่ชาติเสียหายไม่มีใครแก้ได้ดังนั้นความเสียหายอันนี้ต้องตราไว้ใน ประวัติศาสตร์ว่าได้มีได้มีการทำลายล้างโดยมีการชักใยจากอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ ผลเพราะว่าท่านมีการโทรศัพท์มาตลอดเวลาใช่ไหมอันนี้มันมันมันชัดเจนนะไม่ใช่ไปกล่าวร้ายนะเป็นข้อจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสียหายครั้งนี้ครั้งที่สาม
ครับ
เมื่อครั้งที่สามเด็กน้อยก็ยังไม่ยอมถอยก็ยังสามารถจะแก้ปัญหาได้ ในลักษณะที่ค่อนข้างจะราบรื่นเพราะว่าการมา มา ก่อการจลาจลในกรุงเทพนะฮะ จะเอารถแก๊สมาเนี่ยเป็นคงจำได้นะเพราะภาพเก่าๆนี่ผมอยากให้ประชาชนจำจำไว้ว่าว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นจะได้เป็นบทเรียน
ช่วงนั้นเมื่อปีห้าสอง
และที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับชีวิตของคุณอภิสิทธิ์ซึ่งแรงกว่าที่พัทยาเพราะที่พัทยาที่ท่านก็ อยู่ในความเสี่ยงที่จะถูก ถูก ทำร้ายตอนที่รถออกมาจากจากที่
ครับ
ที่ประชุม
ที่ชลบุรี
ที่ชลบุรีแต่ที่ร้ายแรงที่สุดคือที่ถ้าท่านประชาชนผมพูดด้วยความจริงครับผมนั่งดูทีวีเนี่ยผมมีความรู้สึกอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งเลยผมสงสารชาติไทยว่าทำไมคนไทยมันถึงได้ทะเลาะกันขนาดนี้ในทีวีนะฮะคือไปเหยียบรถแล้วก็มีท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอยู่ในรถแล้วรถนายกก็ถูกตีถูกทุบผมบอกเอ๊ะมันนี่มันเมืองอ๋อมันปืนป่าเถื่อนนะผมยังไม่อยากไปกล่าวร้ายแต่
จงใจ เหมือนจงใจฆ่าเลยนะวันนั้น
ครับแต่ภาพนั้นน่ะผมมีความรู้สึกว่านี่อย่างนี้เหรอคือคนไทยที่ที่จะอยู่ร่วมกันได้มันมันลักษณะนี้อยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วผมความเห็นคนที่สองก็คือผมสงสารนายกอภิสิทธิ์ผมไม่มีอะไรกับท่านหรอกผมบอกคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องเสี่ยงขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันจะเอาเวลาที่ไหนเอาบันสมองที่ไหนไปบริหารบ้านเมืองในเมื่อ อีกฝ่ายหนึ่งใช้วิธีการที่ผิดกฎหมายผมใช้คำว่าผิดกฎหมายเลยนะครับจงอาจจะกล่าวไล่ว่าจงใจฆ่านี่ลักษณะเนี้ย เที่ยวนั้นน่ะคุณทักษิณก็ลงทุนไปเยอะนะครับเนี่ยก็การผิดพลาดครั้งที่สามก็คุณทักคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกแล้วก็ยังสามารถจะเดินหน้าอยู่ได้อย่างสง่าผ่าเผยอยู่พักหนึ่งแต่ก็ลุ่มๆดอนๆอยู่พักจนกระทั่งร้ายแรงที่สุดใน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 สังคมที่พวกเราทราบกันดีคือเดือนพฤษภา
ครับ
เดือนพฤษภาเนี่ยราชประสงค์เนี่ยครับโอ้โหมีเหตุการณ์ต่างๆที่มันโหดร้ายเมื่อวานนี้ถ้าใครดู รายการของคุณเจิมศักดิ์เนี่ยที่เขาเอาเอาเอาเรื่องเก่ามาลงท่านจะมีความรู้สึก ผมสงสารประเทศไทยคนไทยมันชั่วร้ายขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ยที่มันมันเอากันขนาดนี้นะฮะ ว่าแล้วก็มันเผาบ้านเผาเมืองแล้วก็โอ้โหมันเยอะไปหมดเล่าไม่ไหวครับสรุปเรียกว่าครั้งนั้นก็ลงทุนไปเยอะและเป็นครั้งนั้นนะเป็นครั้งที่ผมได้ยินสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนจาก ฝ่ายพรรคการเมืองที่สนับสนุนอยู่แล้วก็จากคุณทักษิณที่โฟนอินเข้ามาว่า ครั้งนี้ชนะเด็ดขาด นะฮะ ก็ไม่ชนะอีก
เอาอีกแล้ว
ก็ไม่ชนะอีก
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มีการก็เมื่อไม่ชนะแล้วก็มีการกล่าวหาว่ามีคนตายแล้วทำไมไม่ไม่ออกไปอะไรเนี่ยซึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะมันไม่ใช่การ ปราบม็อบที่ไม่มีอาวุธมันคือการก่อการร้ายในเมืองที่มีเสื้อดำติดอาวุธอยู่นั้นการปราบก็ต้องมีต้องมีได้มีเสียเหมือนปราบกัน การก่อการร้ายในภาคใต้นะฮะเมื่อมีอีกฝ่ายหนึ่งติดอาวุธฝ่ายรัฐบาลเขามีหน้าที่เขาไม่ทำเขาก็โดนมหนึ่งห้าเจ็ด ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้กำลังเข้าปราบกันมันก็ต้องมีการบาดเจ็บต้องมีล้มตายนี่เป็นปกติเลยครับแต่รัฐบาลก็อ่อนแอในการชี้แจงว่าให้ที่มีคนตายเพราะว่าเขามีอาวุธถ้าเขาไม่มีอาวุธไม่มีคนอย่างนี้หรอกก็ดูตัวอย่างเดเมษาเมื่อเขาไม่ติดอาวุธก็ไม่มีใครตาย
ครับ ครับ
นอกจากว่าไปเสื้อแดงไปยิงเขาตายที่ลังเลิงอะไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการลงทุนเนี่ยมาตลอดแล้วหวังว่าจะสำเร็จมาตลอดทั้งทางใช้พรรคการเมืองใช้แก้วสามประการแล้วก็ลงทุนมาหลายครั้งปรากฏว่าไม่สำเร็จเลย
ครับ
ครั้งนี้ก็มองเห็นทางแล้วว่าถ้าขืนเดินด้วยวิธีการใช้มวลชนต่อไปเนี่ยสังคมใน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 ประเทศไทยเนี่ยเริ่มไม่ยอมรับและเริ่มมีการต่อต้าน
ครับ
ก็ต้องหันมาสู้ด้วยวิธีพรรคการเมือง และการสู้ด้วยวิธีพรรคการเมืองก็คือการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ การเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ คุณพันตำรวจโททักษิณท่านเดิมพันด้วยอนาคตของท่าน
เป็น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 อนาคตเลยเลยครับท่าน
ผมผมอยากจะ เป็นอนาคตครับเพราะว่าถ้าท่านเข้ามาได้อนาคตมันก็เปลี่ยนคือถ้าพรรคเพื่อไทยชนะลอยลำนะฮะแล้วก็บ้านเมืองจะเป็นอย่างไรท่านก็นึกภาพดูที่ดูทีวี
ที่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 ท่านพูดได้ไหมอนาคตของคุณทักษิณ
ของของนายกทักษิณครับ
แล้วจะมันมันต้องเกี่ยวข้องอนาคตกับประเทศด้วยนะ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนผมบอกว่าเขาเดิมพันด้วยอนาคตของพันตำรวจโททักษิณ
ครับ ครับ
โดยเอาประเทศไทยเป็นเครื่องประกัน
เป็น
ตรงนี้สิที่สำคัญมากเดี๋ยวครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนก็จะต้องดูว่ามันมันทำสมควรยังไงเพราะฉะนั้นที่บอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ที่จะเปลี่ยนประเทศไทย ไปในทางบวกหรือทางลบหรือลบมากลบน้อยหรือไปสู่ประเทศที่ล้มเหลวหรือเป็นประเทศที่เป็นประธานาธิบดีหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าประชาชนตัดสินใจผิดแล้วการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแน่นอน
ครับถ้าคนคนหนึ่งเกิดชนะ แนวคิดของเขาก็จะต้องบรรลุเป้าหมายจนได้
เขาต้องเอาให้ได้ครับ
แล้วประชาชนก็ต้องมานั่งคิดแล้วนะครับว่า
ครับ
เราจะทำกันอย่างไรวันนี้ท่านพลเรือเอกชัยท่านก็ให้เหตุผลให้แนวคิดกับเราว่าถ้าทำอย่างนี้เขาทำเพื่ออะไรและเหตุผลที่ทำมาสองครั้งเนี่ยมันเหมือนกับจงใจอยากให้มีคนตายกันนะท่านนะรู้สึกจะว่าถ้ามีคนตายเมื่อไหร่สำเร็จแน่คล้ายๆอย่างนั้นเลย
ท่านคิดดูไหมมีการแย่งศพออกจากโรงพยาบาลนะ
หาเห็นไหม
พยายามนะมีไหม
ศพก็จะเอาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเราในการ สู้เพื่อบ้านเมืองของเราก็เอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาคุยให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ฟังร่วมกันตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรดีเดี๋ยวท้ายๆก็ร่วมกันคิดตอนนี้เราพักกันสักครู่ครับ ครับก็กลับมาสู้เพื่อบ้านเมืองกันในช่วงที่สองนะครับเมื่อกี้นี้ เราก็คุยกับ วิทยากรสองท่านก็ได้เรื่องราวเยอะพอสมควรแต่เป็นแง่คิดของพวกเราพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับว่าครั้งหนึ่งเราต้องจำได้มีอะไรเกิดขึ้นกับประเทศชาติแล้วก็ความเป็นไปในเรื่องของนักการเมืองเนี่ยพยายามเหลือเกินถ้าเขาเป็นนักการเมืองอาชีพท่านผู้ชมครับก็เหมือน คนที่หากินทางไดหญ้าครับ เขาต้องรับดาบเขาอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับคนที่เป็นไกรทองหอกต้องคมใช่ไหมครับเขาไม่นึกถึงแล้วครับว่าจระเข้จะเจ็บหรือไม่เจ็บ หญ้าจะขาดเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เมื่อเขาเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยเขาต้องใฝ่หาประโยชน์ใช่ไหมครับก็นักการเมืองใฝ่หาอำนาจครับท่านโทษถ้าเป็นพ่อค้าหรือนักธุรกิจต้องใฝ่หา ประโยชน์หรือเงินเมื่อสองคนอยู่ในคนคนเดียวกันที่ผ่านมาเราเจอใช่ไหมครับ เป็นทั้งนักการเมืองเป็นทั้งพ่อค้าเมื่อนักการเมืองต้องใฝ่หาอำนาจพ่อค้าต้องใฝ่หากำไรเมื่อคนคนเดียวกันเนี่ยสวมหมวกสองใบมันก็ได้ทั้งอำนาจและกำไร ประเทศชาติเกิดไปไม่เกือบจะไปไม่รอดดังที่ท่าน พลเรือเอกชัยท่านได้ บอกกับท่านผู้ชมเมื่อกี้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่นะครับผมก็อยากถามท่านอาจารย์จำนงอุไรรัตน์นะครับว่าวันนี้ มีข่าวก็ออกมาแต่เช้าเลยเช้ามืดเลยนะครับบอกว่า หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านอาจารย์จำนงครับปรากฏว่าเที่ยวบินที่บินตรงไปยัง เมืองบันดาบัน
บรรดาเสรี
บรรดาเสรีเบกาวันที่ ประเทศบรูไนนะครับที่บรูไนนะครับ เยอะมากจนกระทั่งที่นั่งนี่เต็มเลย ปรากฏเข้าไปมองดูแล้วที่นั่งเต็มนี่มันแทบจะไม่มีใครเลยครับเป็นนักการเมืองทั้งนั้นเลย
นักการเมืองนั่นเลย
ที่บินไปที่ไปที่ไปที่บรูไนนะครับไปไปลงสนามบินที่นั่นนะครับแล้วก็ไปจริงๆครับเที่ยวบินตั้งแต่ สิบสามถึงสิบห้า พฤษภาคม ท่านพลเอกชัยครับปรากฏว่าที่นั่งเต็มหมดเลย นะเต็มหมดเลยครับ สิบสามถึงสิบห้า ครับทั้งขาไปและขากลับถูกจองเต็มหมดชนิดที่สายการบินรอยัลบรูไนเนี่ยต้องตกตะลึงเลยนึกว่าเมืองเอ่อเป็นม็อบเสื้อแดง ที่แห่มาปิดสนามบินเขาหรือเปล่า แล้วเขาไปนี่ไปแดงด้วยนะครับไปแดงด้วยไปที่นั่นนะครับก็ไปเจอก็ปรากฏว่าเอ่อ เขาแห่กันไปก็เพื่อจะบอกถ้าใครช้าเนี่ยอาจจะตกขบวนรถไฟทำนองนั้นนะครับนำไปกันใหญ่เลยแล้วเพราะต้องการคุณมิ่งขวัญต้องการชินวัตรยิ่งลักษณ์ว่ากันใหญ่เลยไปที่นั่นเต็มไปหมดนะครับบางบางคนที่จองเครื่องไม่ทันรีบโทรหาเลยท่านครับผมจองเครื่องไม่ทันนะครับโทรกันจ้าละวันเลยท่านครับ
ครับ
ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยแล้วปรากฏว่าการเมืองเราก็จะใกล้เลือกตั้ง
ครับ
แล้วนักการเมืองบางพวกทำตัวแบบนี้เนี่ย ประเทศเราจะพบอะไรอีกครับต่อไป
ครับ ขอบคุณครับท่านอาทรครับ <laughs> ก็คงประชาชนก็คงทราบเรื่องเหล่านี้กันทั่วแล้วนะครับว่าว่ามัน
ครับ
มันเป็นวิกฤตการณ์นะครับของบ้านเมืองในการที่ทางพวกนักการเมืองทั้งหลายที่จะเตรียมลงพื้นที่หาเสียงที่ผมบอกแล้วในช่วงแรกว่ามันรู้ตัวล่วงหน้ากันเป็นปีนี่จะมีการเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีข่าวใช่ไหมคนนั้นจะลงสัดส่วนคนนี้จะลงแต่ปรากฏว่าที่ท่านนายกอภิสิทธิ์เขายุบสภาเนี่ยนะที่ประโยชน์ที่ได้อยู่ชัดๆผมเห็นก็คือเนี่ย ให้คนเข้าคุกไปอย่างน้อยสองคน
<laughs> ได้แค่นั้น
ครับได้เข้าคุกชัดเจนเลยตอนนี้ถ้ายังไม่ยุบสภายังเอาเขาเอาไม่ได้นะเอาเขาไม่ได้ก็เป็นปัญหาเพราะงั้นเมื่อนักการเมืองที่เขาบินไปนะครับไปบรูไนหรือไปหาเจ้านายเขาเนี่ยเพื่อที่จะ
อ๋อฮะ
ไปเสนอหน้าหรือจะไปทำอะไรเพราะเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะเหตุว่าก่อนหน้านั้นนะครับไปไม่ไปไม่รู้ว่ามีคนก็เข้าเป็นพำนำญาติโกโหติกาเข้าไปอยู่ใช่ไหมก่อนหน้านั้นน่ะเจ้าพ่อนะวังเขาเรียกวังน้ำเย็นเนี่ยที่ท่านไปนะท่านก็ไปทีแรกก็ไม่เอาแล้วไม่ไปไม่ไม่ตั้งพรรคเองก็อยู่ๆก็เอารวมญาติรวมญาติรวมน้องก็ไปแล้วก็เสนอหน้าวันนี้ก็ปรากฏชัดแล้ว
ท่านท่าน ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่น่า